ได้ค่ะ โอเค ตัวเลขนะคะ เดี๋ยวออฟก็จะไล่ไป1ถึง10 ก่อนนะคะ แล้วก็เป็นหลัก 10 แล้วก็หลักร้อยหลักพัน โอเคนะคะ โอเค ก็เริ่มที่เลข1นะคะ one two three four five six seven eight nine 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 30ค่ะ 30 40 40 50 50 60 60 70 80 90 แล้วก็ hundred โอเค ส่วนหลักพันนะคะ อ่านแบบนี้เอาลิ้นออกมา th นะคะ แบบนี้นะคะ thousand โอเค หลักหมื่นนะคะ ก็นึกถึงตัวเลขนะคะ หลักหมื่น เราจะมีคอมมาใช่ไหมคะ ถ้าหมื่นนี่คือเลข 10 แล้วก็คอมมาแล้วก็เป็นเลข 0 3 ตัวใช่ไหมคะ ก็อ่านเลข 10 นั้นนะคะ เป็น 10 ก่อน ก็คือหมื่น แล้วก็ 3 ตัว ตัว 0 3 ตัวหลังก็คือ thousand นะคะ ten,thousand เท่ากับ 10,000 นะคะ ถ้า 20,000 ก็คือเลข 20 อยู่ข้างหน้าคอมมาใช่ไหมคะ ก็เป็น 20,000 สมมุติว่าถ้าเกิด 35,000อ่ะก็คือเลขตัวเลข 35 อยู่หน้าคอมมาใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 35,000 อย่างนี้นะคะ แล้วถ้าหลักแสนนะคะก็คือว่าตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าคอมมาก็จะเป็นหลักเป็นตัวเลข 3 ตัวใช่ไหมคะ ก็อ่านเป็น hundred สมมติว่าถ้า 1 0,000 แสนใช่ไหมคะ เราก็จะบอกว่า 100,000 โอเค ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีอะไรสอบถามได้เลยนะคะ โอเคค่ะ